ใครที่อยากทำสีแข็งแบบนี้นะครับ หรือว่าจะทำกับพักเท้าแบบนี้ก็ได้นะ นี่ก็สีก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่ผมเตรียมมานะครับ เพิ่งถอดออกจากรถเลยก็มีคราบน้ำมัน เอ้ย คราบดินคราบน้ำมันอะไรประมาณนี้ครับ ถอดมา2อันแล้วนะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปแล้วก็เอาไปล้างนะครับทุกคน โดยใช้น้ำเปล่าซันไลต์หรืออะไรทุกคนล้างออกก็แล้วแต่ทุกคนนะ หลังจากที่ผมล้างทำความสะอาดมานะครับ ทุกคนก็สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวผมใช้ซันไลต์กับน้ำเปล่านะผสมกัน แล้วก็ใช้ฝอยขัดหม้อนะ นี่ ก็ขัดๆไปนะครับ ทุกซอกทุกมุมให้สะอาดนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้คือฝาครอบวาล์วผมนะครับ ลืมถอดออกมาถ่ายด้วยนะ ดีนะที่ยังคิดได้แล้วก็เอามาพ่นสีนะครับ สีที่ผมจะเลือกใช้ก็คือสีขาวของ Red Fox นะครับทุกคนนี่จะเป็นเบอร์นี้เลยให้ทุกคนหาซื้อได้เลยนะ ก็ให้เรามาทำการพ่นเลยนะครับรอบแรก อันนี้ผมให้น้องถ่ายนะครับ ส่วนการพ่นรอบแรกนะครับ เราก็พ่นประมาณนี้เลยนะครับ พ่นบางๆนะไม่ต้องไปใส่หนามากนะครับ ก็พ่นๆไปให้สีมันยึดเกาะนะครับทุกคน ดูนี่ นี่ค่อยๆพ่นไปนะ ได้ประมาณนี้แหละ ผมก็แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณรอบหนึ่งนะครับ ทิ้งประมาณ 10-15 นาทีครับ แล้วก็ค่อยพ่น 2-3 รอบนะครับ ทำประมาณ 2-3 รอบนะครับ คนก็คือพ่น 1 รอบทิ้งไว้ 10-15 นาที ค่อยมาพ่นรอบที่2นะครับ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ สีของมันนะ นี้รอบแรกผมทำให้ดูก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูรอบ2อันนี้คือการพ่นรอบ2ผมนะครับ ก็จะมีอะไรดำๆไม่รู้ติดอยู่นี่นะครับ แล้วก็ไม่ซีเรียสนะ ก็พ่นทิ้งไว้นะครับ รอบที่2แหละ โอเค นี่คือส่วนที่รอบที่3นะครับ ผมก็จะฉีด เน้นๆหนาๆสักหน่อยนะครับ ก็ให้สีมันเนียนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปเลย หลังจากที่เราพ่นสีครบ3รอบนะครับ แล้วเราก็รอให้แห้งแล้วก็ใช้ปากกาเมจิกนะครับ สีดำหรือสีน้ำเงินหรือสีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ก็ วาดไปประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่วาดเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้แลคเกอร์ 1K ของซามูไรนะครับ ก็มาพ่นทับนะครับ ประมาณ 2-3 รอบเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับสำหรับใครที่คิดภาพแลคเกอร์ไม่ออกนะ ผมก็เลือกใช้แลคเกอร์ 1K นะครับงบประมาณ100กว่าบาทนะครับทุกคนก็สามารถได้สีติดทนนาน แล้วก็มีความเงางามของชิ้นงานนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ